สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เด็กน้อยของเรานะคะ เล่นที่ลับเล็บ ไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยได้เล่น เล่นกันใหญ่เลยนะคะ ตอนแรกเล่นกันทั้งสามคนเขาเลยนะคะ พอแม่เปิดประตูเข้ามาดูอ่ะ พากันเลิกเล่นไง กลัวแม่ไง ยังกลัวอยู่นะคะ แต่มีไอ้เจ้าเนี่ยขนุนเนี่ย กลัวใครไม่เป็น ขนุนเนี่ย ไม่กลัวใครเลยนะคะ ขนุนซนมากเนี่ยไต่ขึ้นมา <laughs> ไต่ขึ้นมา รู้สึกว่าขนุนตาไม่เท่ากัน เท่ากันนะคะ พอดี ถ่ายรูปที่ลงไปนั่นน้องหลีตานะคะ ตาเลยไม่เท่ากัน เนี่ยกระโดดออกนะคะ ต้องเอาเข้ามารอกรงก่อนนะ เด็กๆกรงนี้มันเล็กไปนะคะ จะแคบนะคะ คุณตาหมอและคุณยายนะคะ ก็กำลังสั่งกรงใหญ่มาให้นะคะกรงใหญ่กว้างยาวกว่านี้นะคะ ก็เด็กๆก็จะได้มีที่วิ่งเล่นกันนะคะ แม่เขานอนสบายใจเลยนะคะ นอนอยู่ข้างบนเนี่ย แต่งตัว พอแม่เปิดประตูเข้ามาก็ไม่แต่งตัวละ แม่เอาผ้าออกให้เขานะคะ เพราะว่าเขาร้อนกัน แล้วก็ เวลาปูเนี่ยเขาจะพยายามไปนอนที่ไม่มีผ้านะคะ แม่ก็เลยเอาออกให้เขาก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนดึกๆอ่ะ ดึกๆให้เอามาใส่ให้เขานะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันช่วงกลางคืนตอนเนี้ยเขาร้อนอยู่นะคะ แม่สังเกตดูนะคะ ว่าเขาชอบไปนอนที่ไม่มีผ้าไงช่วงกลางวันน่ะ แม่ก็เลยเอาออกให้นะคะ ดูนะคะ ความซนของเจ้าขนุน ขนุนซนมาก นะต้องจับเข้าอยู่ <laughs> จับเข้าขนุนกับ มันแก้วนะคะ ตัวสีขาวเนี่ยไม่ตั้งชื่อใหม่ว่าเป็นมันแก้วนะคะ สีขาวเนี่ยตั้งชื่อใหม่เป็นมันแก้ว ส่วนอีกน้องอีกตัวหนึ่งแม่ตั้งชื่อให้เป็นมะยมนะคะ เอานี้แหละ เอาชื่อตามนี้แหละเนาะ มะยมกับมันแก้วกับขนุนนะคะ กับแม่ทับทิมนะคะ ตามนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้กรงแคบอยู่นะคะ เด็กๆก็อาจจะอึดอัดกันนิดนึงตรงข้างล่างเนี่ยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมแม่เอาที่เล็บมาเขาชอบเล่นกันไงแม่ก็เลยต้องเอาไว้ ตอนแรกแม่ลองให้เขาดูเฉยๆนะคะ แต่พอเขาเล่นกันแม่ก็เลยไม่อยากเอาออกให้เขาเล่นกันไปก่อน ก็กินข้าวก็จะกินแบบแออัดนิดนึงอะนะคะ เดี๋ยวกรงใหม่ก็จะมาถึงแล้วลูก เดี๋ยวคุณตาคุณยายก็กำลังสั่งกรงมามีเกียรติต้องกราบขอบคุณคุณหมอและภรรยาท่านมากๆเลยนะคะ เมตตาเด็กๆมาตลอดเลยนะคะ ดูความซนของเขานะคะเนี่ย <laughs> ดูนะคะ แม่เข้ามากินน้ำนะคะ เด็กๆกินข้าวกินน้ำกัน ตอนนี้อยากกินอะไรเลือกกินได้เลยนะคะ มีทั้งอาหารเปียก มีทั้งอาหารเม็ดนะคะ เด็กๆไม่ต้องอดอยากแล้ว ไม่ต้องไปคอยขอใครกินแล้วนะลูกนะ อยากกินอะไรก็กินกินจนท้องป่องกันเลยนะคะ กินอิ่มกันเลยนะคะ เนี่ย มีทั้งอาหารเม็ด แม่เขากินอาหารเม็ดนะคะ มีทั้งอาหารเม็ดอาหารเปียกกินกัน เด็กๆก็เล่นกันร่าเริง แออัดนิดนึงก็ไม่เป็นไร ดูๆก็จะกินน้ำก็มือไปจุ่มก่อนนะคะไอ้เจ้ามันแก้ว ถ่ายกลางคืนนี่ต้องใช้แฟลชหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เจ้ามันแก้ว แม่ต้องเปลี่ยนน้ำอยู่เรื่อยๆนะคะ เด็กๆเขากินน้ำกองนะคะ เด็กๆกินน้ำกอง น้ำซื้อนะคะ แม่ซื้อน้ำมานะคะ ซื้อน้ำมาให้กับเด็กๆ เด็กๆก็กินน้ำสะอาดอยู่นะคะ กินน้ำกัน เล่นกันสนุกสนานแหละ โอ้ยถ้ากรงใหญ่มานี่พวกหนูก็กรงยาวๆนะคะ ก็เล่นได้ดีอีกเยอะเลย ได้สบายๆเลย ไปอีกแล้วไอ้เจ้าขนุน จับเข้ามาใหม่ อยากออกข้างนอกอย่างเดียว อยากออกข้างนอก แม่ไม่ให้ออกข้างนอกนะคะ เพราะว่าแม่ยังไม่ได้ล้อมตะข่ายสีดำนะคะ ตะข่ายตาเล็กๆอ่ะกั้นไว้ไม่ให้แมวออกยังไม่ได้ล้อมเลยนะคะ เพราะว่าต้องล้อมนะคะ เพราะน้องตัวเล็กเดี๋ยวน้องมุดออกจากรูได้นะคะ ต้องล้อมตะข่าย เดี๋ยวไว้ล้อมตะข่ายเสร็จแล้ว ก็น้องอยู่ตรงนี้ได้อาทิตย์หนึ่งก็อาจจะปล่อยได้นะคะ เพราะว่าน้องไม่มีใครเป็นหวัดเป็นไอเลยนะคะ ไม่มีท้องเสียเลยนะคะ น้องๆก็ ไม่น่าเป็นอะไรนะคะ อาจจะเป็นขอบตาแดงๆนะคะ ปิดกรงไว้แล้ว ไม่งั้นซนกันไง ซนกัน อยากจะออกกันเนี่ยค่ะ ความสุขของพวกเขาล่ะ ตอนนี้พวกเขาสุขสบายแล้วนะคะ